อ่ะน้องสองทำอะไรคะ เล่นทราย เอ้า มีปีโป้ด้วย นี่ปีโป้สีแดง ทำไมไปอยู่ตรงนั้นคะปีโป้สีแดงอ่ะ น้องสองตักทรายใส่รถเหรอคะ ตักทรายใส่รถ เอาปีโป้มาใส่รถด้วยค่ะ ปีโป้มาใส่รถด้วย อ่า แล้วก็เอารถไปดั้มตักเต็มแล้วใช่ไหมคะ จะเอาไปดั้มตรงไหน อาจจะตักใส่อีกเหรอคะ อ่ะตักให้เต็ม อุ้ย ไม่เห็นปีโป้เลย ปีโป้ไปไหนแล้วคะ อุ้ย ปีโป้ไปไหนแล้ว
ปีโป้ไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ไหนปีโป้อยู่ตรงไหน อ่ะเต็มแล้ว เดี๋ยวแม่เอาไปเทให้ บืนเทตรงไหนคะ จะไปเทตรงไหนคะ เทเลยไหม เทเลยไหมคะ เทเลยเนาะจืดดำลงอุ้ยนั่นไงปีโป้ ปีโป้อยู่ตรงนี้ไง ว้าว